ดูดวงชาวราศีกุมภ์ ถูกรางวัลที่หนึ่ง อย่าพูดมากคนผีแอบฟังอยู่ ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านถ้าท่านจะมีโชคลาภครั้งใหญ่จริงๆต้องเหยียบเอาไว้ให้มั่น นะผมแอบร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะผมมีเงินมีทองอย่าบอกใครไม่ว่าจะคุยกับตัวเองในกระจก ข้าพเจ้ารวยแล้วข้าพเจ้าเฮงแล้ว ข้าพเจ้าจะปังแล้วก็คุยไม่ได้ห้ามคุยนะผมผีมันแอบฟังมันไม่ยอมมันกลัวนะผมการที่ใครบางคนส่งมาหาท่านปกปิดปิดหูปิดตาโอ้โหมันจะเกิดการวงเวียนนะครับเขาเรียกว่างงงวยวงเวียน วงล้อมแห่งวัฏจักร แล้วมันครอบตัวท่านเอาไว้เลยนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดย่ำแย่ชาวราศีกุมภ์ต้องปิดวาจาเพราะว่าเรื่องราวจะได้ดีเนี่ยต้องเป็นเทวดาเท่านั้น เทวดาจะโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้ประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีนะปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือถ้วยจะนำพาซึ่งโชคลาภตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาได้ประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ให้ท่านเตรียมตัวเฮรับทรัพย์รวยทั้งบ้านเฮงทั้งบ้านประสบความสำเร็จทั้งบ้าน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปัญหาตกตำแหน่งยาจกเกิดขึ้นมีช่วงชะตา นะผมก็ต้องอดทนอดกลั้นอยู่กันไป นะผมให้ทำยังไงได้ล่ะในเมื่อจิตใจของท่านอ่อนโยนแต่ว่าอ่อนโยนเกินไปก็มีดดาบปักเต็มหลัง การตัดสินใจจะเกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นต้องคิดพินิจไตร่ตรอง นะครับก่อนที่จะทำอะไร เพราะว่ามีคนแอบจ้องอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีตัวท่านอยู่เพราะฉะนั้นถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตท่านใส่ชุดมาสคอตเลยนะครับใส่ชุดตุ๊กตา นะครับผมไปรับเงินอย่าให้ใครรู้หรือว่าใส่แว่นนะครับใส่วิก อย่าให้ใครรู้เดินไปรับเงินที่กองฉลาก นะครับถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งนะเลขเสี่ยงนำโชคนะแต่ถ้ารางวัลที่หนึ่งนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานการเงินโชคลาภเข้ามาก็อย่าให้ใครรู้ว่าท่านกำลังทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่งั้นเขาจะเลียนแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างตามท่าน นะครับห้ามพูดมากมีคนผีแอบฟังอยู่ตกตำแหน่งส่งมอบ partner ที่ดีนะผมและจะทำอะไรก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองเพราะว่าจะมีคนรีบมาตัดหน้า นะเขาเรียกว่าตัดหน้าอย่างรวดเร็วทันทีทันใด รวดเร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นท่านกำลังจะทำอะไรเขาจะรีบตัดหน้าก่อนเลยนะครับคนพวกนี้เหมือนคนโรคจิต นะครับผมนะมันเป็นอะไรกันนักหนาครับมันตัดหน้าก่อนเลยรู้ว่าท่านจะทำอะไรมันจะตัดหน้าก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระวังคนประเภทพวกนี้แล้วเขาจะบอกว่าไงเขาเป็นคนดีคนดีที่สุดในโลกนี้ นะครับส่วนท่านเป็นคนเลวนะท่านถูกรางวัลที่หนึ่งท่านฟุกแต่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาทำบุญมามากเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับตัวท่านไหมสังเกตกันเอาเองนะครับชาวราศีกุมครับให้ท่านไปลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันและไปเรียนต่อศึกษาจบปริญญาด็อกเตอร์ นะไปเรียนต่อนะเพื่อกลับมางัดข้อกับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าท่านความรู้ยังไม่พอแต่ถ้าความรู้พอแล้วท่านจะได้พบกับแสงสว่างแต่มีดจ่ออยู่ข้างหลังท่านเขาเรียกว่าพร้อมที่จะแทงและหักหลัง คบไม่ได้คนประเภทพวกนี้อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างการที่ท่านยืนอยู่บนหลัง ใครบางคนก็คือพี่ชายของท่านเองน้องสาวของท่านเองคอยช่วยเหลือค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบว่าเหมาะสมว่าเราจะต้องพึ่งเขาไปตลอดแต่ว่าจริงแล้วต้องพึ่งกันไปตลอดพึ่งพาอาศัยกันนะผมท่านเป็นพี่ท่านก็ดูแลน้องเขาเป็นน้องท่านก็ดูแลพี่เพราะฉะนั้นสลับพึ่งพาอาศัยปัญหาต่างๆต้องปองดองกันเอาไว้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะต้องเกิดตาชั่งเพราะว่าคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเพราะบางคนมีพี่ชายที่ดีบางคนมีพี่สาวดีๆบางคนมีพี่ที่ชั่วนะครับน้องสาวที่ชั่วนะครับผมมันเข้ากันไม่ได้ก็ต่างคนต่างอยู่ต้องชั่งตาชั่งน้ำหนักให้ดีแต่ถ้าเป็นไปได้ควรที่จะสามัคคีให้มากที่สุดเพราะว่าท่านจะได้รับถ้วยทองไปพร้อมๆกัน รางวัลที่หนึ่งเกิดขึ้นออกรถใหม่ป้ายแดง มินิคูเปอร์ นะครับลัมโบกินี่ เฟอร์รารี่นะครับออดี้รถเบนซ์เอามาจอดหน้าบ้านอย่าให้ศัตรูเห็นอย่าให้คนผีเห็นเดี๋ยวชีวิตจะโดนยึดไป ในโชคชะตาของท่านเหมือนกับโดนการงานการเงินบังคับจิตใจให้ใครบางคนส่งดอกไม้ให้กับท่าน เพราะนั้นท่านจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินกับปัญหาต่างๆในโชคชะตาเรื่องราวต่างๆตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตำแหน่งเดอะฟูล ไปไหนใครรักอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูโมมานเขาเรียกปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนดวงแบบนี้ต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว เพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดบอกได้เลยว่าจัดหนักจัดเต็ม ในโชคชะตามีคนคอยกระซิบข้างหูบอกกล่าวคนคนนี้เป็นคนไม่ดี คบไม่ได้อีกคนนึงก็บอกว่าคบดีนะผมเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระวังคิวปิด นะครับตัวปีศาจที่คอยกระซิบข้างหู หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแสงสว่าง คอยบอกกล่าวเล่าสิบคือภาวะจิตใจให้มุ่งมั่นเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างมากที่สุดและดวงชะตาของท่านจะเปิด เอากุญแจล็อกข้อมือเอาไว้เพื่อกุญแจเพื่อจะได้ปลดล็อกกับปัญหาต่างๆให้ท่านมุ่งมั่นพ่นไฟนะผมเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาระวังใครจะมาทุบตรงกลางหัวใจ นะผมเขาจะเอาจัดหนักจัดเต็มแล้วก็เดือดเลือดพล่านทนไม่ไหวมือมันสั่นเล็กๆๆๆๆอยากจะจัดการท่านเพราะว่าอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาจะเล่นงานให้หนักแต่ปัญหาเหล่านั้นมันจะย้อนกลับไปถึงตัวศัตรูของท่านถ้าท่านเป็นคนงามเป็นคนที่มีคุณงามความดีท่านจะสามารถปลดล็อกหัวใจกุญแจของท่านออกมาได้ปัญหาต่างๆจากความซึมเศร้าท่านจะรู้สึกว่าเงินไม่สำคัญมากกว่าหัวใจของท่าน เพราะฉะนั้นให้เลือกหนทางสว่างแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเลี้ยวซ้ายไปทางบุญกุศลวาสนาเลี้ยวขวาไปทางทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินเพราะฉะนั้นเลือกหนทางแห่งความสนุกสนานแล้วกันในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาในเรื่องคิดแต่เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินเรื่องหนี้สินต้องรีบแก้ไขต้องรีบปรับปรุงหยุดคิดไว้ก่อนเพราะว่าดวงชะตาอันยิ่งใหญ่ถ้าท่านมีโชคลาภให้ท่านปิดวาจาให้เงียบให้หมดไปสิ้น ดวงชะตาจะเปิดสุขสมสมหวังดังใจหมายเหมือนดังนะครับใครบางคนเข้ามาช่วยเหลืออุ้มชูท่านได้รับผลไม้ให้ง่ายมากขึ้น นะครับแต่สิ่งเหล่านั้นจะเข้ามาเมื่อไหร่ล่ะ นะครับผมในโชคชะตาควรที่จะต้องทำจิตใจให้ตั้งมั่น นะครับนั่งนั่งตรงดำรงตนให้มั่นจะได้เห็นได้ค้นพบได้พบได้เจอ นะครับรับฟังชาวราศีกุมต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีกุมเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ สำหรับคุณดวงดาวส่งผลให้คุณมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ แต่ก็ต้องระมัดระวังในบางเรื่องเช่นกันมาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกันค่ะ ด้านการงาน เดือนนี้ชาวกุมจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารเทคโนโลยีหรืองานสร้างสรรค์ คุณจะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามากขึ้นมีโอกาสได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือได้เลื่อนตำแหน่ง อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานให้ดีเพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ควรพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา และชัดเจนหลีกเลี่ยงการนินทาหรือพูดลับหลังผู้อื่น สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยายกิจการหรือเริ่มโครงการใหม่ๆ ที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนอย่าใจร้อน หรือหลงเชื่อคำโฆษณาชวนเชื่อง่ายเกินไป ด้านการเงิน การเงินของชาวกุมในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับรายได้พิเศษ หรือโบนัส จากการทำงานอาจมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ควรหวังพึ่งโชคชะตามากเกินไป ในช่วงกลางเดือนอาจมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับบ้านหรือครอบครัวเช่นการซ่อมแซมบ้านซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรหลานควรวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบและสำรองเงินไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน การลงทุนในเดือนนี้ควรเน้นการลงทุนระยะยาวที่มั่นคงหลีกเลี่ยงการเก็งกำไร หรือลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงสูง เพราะอาจทำให้สูญเสียเงินได้ ด้านการเรียน สำหรับชาวกลุ่มที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณจะมีความคิดสร้างสรรค์และไอเดียที่แปลกใหม่ ซึ่งจะช่วยให้ผลงานหรือการบ้านของคุณโดดเด่น อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องการแบ่งเวลาให้ดีเพราะคุณอาจหลงใหลไปกับความสนใจใหม่ๆ จนละเลยวิชาหลักที่สำคัญ ควรจัดตารางเวลาการเรียนและทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบจะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงแต่ต้องอาศัยความขยันและความมุ่งมั่นอย่าประมาทหรือคิดว่าตนเองเก่งแล้วจนละเลยการทบทวน ยอดค้าขาย สำหรับชาวกลุ่มที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสินค้าไอทีหรือผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามจะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ช่วงต้นเดือนอาจมียอดขายที่ทรงตัวแต่จะเริ่มดีขึ้นในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป โดยเฉพาะหากคุณมีการทำการตลาดออนไลน์ หรือใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการโปรโมทสินค้าจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมาก ควรใส่ใจในเรื่องการบริการลูกค้าเป็นพิเศษ เพราะจะมีโอกาสได้ลูกค้าประจำหรือได้รับการแนะนำต่อจากลูกค้าเก่า ซึ่งจะช่วยเพิ่มยอดขายในระยะยาว เลขนำโชค เลขนำโชคของชาวกุมในเดือนนี้ได้แก่ สอง เจ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ และ สามสิบหก สีมงคล สีฟ้า สีเขียวอ่อน สีเงิน วันที่โชคดี วันพุธและวันเสาร์ การใช้เลขนำโชคอาจช่วยเสริมดวงในด้านต่างๆได้เช่นการเลือกวันทำธุรกรรมสำคัญ การเลือกเลขห้องพัก หรือการซื้อสลากกินแบ่งแต่ไม่ควรยึดติดกับตัวเลขมากเกินไปและต้องใช้วิจารณญาณประกอบการตัดสินใจเสมอ เกณฑ์การเดินทาง การเดินทางของชาวกุมในเดือนนี้โดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระมัดระวังในบางช่วง โดยเฉพาะช่วงต้นเดือน อาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ เช่นรถติดเครื่องบินดีเลย์หรือการจองที่พักผิดพลาด สำหรับการเดินทางในประเทศจะราบรื่น และมีความสุข โดยเฉพาะการเดินทางไปทางทิศตะวันออกหรือทิศใต้ของประเทศอาจได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจหรือมีโอกาสทางธุรกิจ การเดินทางต่างประเทศควรระมัดระวังเรื่องเอกสารการเดินทางให้ดีตรวจสอบวีซ่า และพาสปอร์ต ให้พร้อมก่อนเดินทางอาจมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกี่ยวกับกำหนดการหรือแผนการเดินทาง ดังนั้นควรเตรียมแผนสำรองไว้ด้วย สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางเพื่อธุรกิจจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในการเจรจาหรือปิดดีลสำคัญแต่ควรเตรียมข้อมูลให้พร้อมและรอบคอบ ในการเดินทางทุกครั้งควรระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นพิเศษ ตรวจสอบสภาพรถยนต์ให้พร้อมก่อนออกเดินทางไกล และหลีกเลี่ยงการขับรถในสภาพอากาศที่ไม่ดีหรือ ในยามวิกาล สรุป เดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีกุม ในหลายๆด้านทั้งการงานการเงิน และโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารและการใช้จ่ายให้ดี คุณจะมีพลังและความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ซึ่งสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการทำงานและการเรียนได้แต่ต้องรู้จักจัดสรรเวลาและทรัพยากรให้เหมาะสม ในด้านความสัมพันธ์คุณอาจพบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจทั้งในแง่ของมิตรภาพ และความรักแต่ควรใช้เวลาทำความรู้จักกันให้ดีก่อนตัดสินใจผูกมัดหรือไว้ใจใครมากเกินไป โดยรวมแล้วหากคุณรู้จักใช้จุดแข็งของตนเอง และระมัดระวังในจุดอ่อนเดือนนี้จะเป็นเดือนแห่งโอกาสและความสำเร็จสำหรับชาวราศีกุมอย่างแน่นอน สำหรับชาวราศีกุมเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเติบโตทางจิตวิญญาณคุณจะได้เผชิญกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆที่จะช่วยขัดเกลาตัวตนของคุณ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ในเดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงของการพัฒนาและเติบโตไปอีกขั้นคู่ของคุณและคุณจะได้เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกันมากขึ้นผ่านการสื่อสารที่เปิดกว้างและจริงใจ อาจมีช่วงที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น ดาวพฤหัสบดีจะส่งอิทธิพลให้คุณมีความเข้าใจในคู่ของคุณมากขึ้น คุณจะสามารถมองเห็นมุมมองของอีกฝ่ายได้ชัดเจนขึ้น ทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งนี่เป็นโอกาสดีที่จะแก้ไขปัญหาที่ค้างค้างมานาน หรือพูดคุยเรื่องที่ยากลำบากในใจ ในช่วงกลางเดือนอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจสำคัญ ร่วมกันอาจเป็นเรื่องเกี่ยวกับการย้ายบ้านการวางแผนอนาคต หรือการลงทุนร่วมกันให้ใช้สัญชาตญาณและเหตุผลประกอบกันในการตัดสินใจ และอย่าลืมรับฟังความคิดเห็นของคู่ของคุณด้วย ช่วงปลายเดือนความรักของคุณจะหวานชื่น และลึกซึ้งมากขึ้น คุณอาจรู้สึกถึงพลังแห่งความรักที่เชื่อมโยงคุณและคู่ของคุณเข้าด้วยกันเป็นช่วงเวลาที่ดีในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอาจวางแผนทำกิจกรรมพิเศษ ร่วมกันเช่นการเดินทางสั้นๆ หรือการทำอาหารมื้อพิเศษด้วยกัน ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีกุมที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบตัวเอง และการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ ดาวศุกร์จะส่งอิทธิพลให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดผู้คนรอบข้างมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากออกไปเจอผู้คนใหม่ๆ และสร้างความสัมพันธ์นี่เป็นโอกาสดีที่จะเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมงานปาร์ตี้หรือกิจกรรมที่คุณสนใจคุณอาจพบเจอคนที่มีความสนใจคล้ายกันและเกิดการพูดคุยที่น่าสนใจ กลางเดือนอาจมีคนเข้ามาในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษ อาจเป็นเพื่อนเก่าที่กลับมาติดต่อหรือคนใหม่ ที่คุณเพิ่งรู้จักให้เปิดใจ และให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ได้เติบโตแต่ก็ควรใช้วิจารณญาณด้วยอย่าเร่งรีบหรือคาดหวังมากเกินไปให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป ช่วงปลายเดือนคุณอาจเริ่มรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นและเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และตั้งเป้าหมายในเรื่องความรักอย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกหรือบอกสิ่งที่คุณต้องการกับคนที่คุณสนใจ สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่เดือนนี้เป็นโอกาสดีที่จะใช้เวลากับตัวเองทำในสิ่งที่คุณรัก และพัฒนาตัวเองการรักตัวเอง และมีความสุขกับชีวิตโสดก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน คำแนะนำทั่วไปสำหรับชาวราศีกุม หนึ่ง เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ หรือก้าวออกจาก comfort zone ของคุณ สอง ใส่ใจการสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนการสื่อสารที่ชัดเจนและจริงใจ เป็นกุญแจสำคัญอย่าเก็บความรู้สึกไว้แต่ก็ควรระมัดระวังในการเลือกใช้คำพูด สาม ดูแลสุขภาพจิต ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงมากอย่าลืม ให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนและทำสิ่งที่ช่วยให้จิตใจสงบ สี่ เชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีพลังและความสามารถมากกว่าที่คิดเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองแต่ก็เปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างด้วย ห้า ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบคู่รักเพื่อนหรือครอบครัวให้เวลาและความใส่ใจกับคนที่สำคัญในชีวิตของคุณ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการค้นพบสำหรับชาวราศีกุม ทั้งในด้านความรัก และการพัฒนาตนเอง จงเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ และเชื่อมั่นในพลังของตัวเองคุณจะพบว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะนำพาคุณไปสู่ความสุข และความสำเร็จในที่สุด